ท่านประธานที่เคารพครับผมวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลพรรคภูมิใจไทย เป็นปัญหาเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับซึ่งผมเชื่อว่าปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือว่าอบจ.ทุกๆที่เนี่ยกำลังเผชิญอยู่ นะครับนั่นก็คือเรื่องของงบประมาณที่มีอยู่เนี่ยไม่เพียงพอต่อภาระหน้าที่ ที่ต้องดูแลและรับผิดชอบนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆครับเรื่องของถนนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละที่นั้น จะมีถนนที่อยู่ในการดูแลเนี่ยหลายสิบสาย นะครับแต่ว่าเมื่อเรามาดูงบประมาณแล้ว สามารถดูแลถนนได้เพียงแค่ไม่กี่สายเท่านั้นเอง นะครับในพื้นที่จังหวัดสตูลครับ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าแพ อำเภอละงูจังหวัดสตูลถนนสายท่าแพดาหลำครับความยาวประมาณแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเอง มันพังจนไม่รู้จะพังยังไงแล้วครับ เพราะว่าใช้งานมานานมากอยากจะซ่อมอยากจะทำใหม่ก็ไม่มีงบประมาณที่เพียงพอ ซึ่งถนนสายนี้เนี่ยใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท จึงอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังสำนักงบประมาณครับและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นอยากจะให้ เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอาจจะใช้เงินเหลือจ่าย เข้ามาอุดหนุนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อุดหนุนงบประมาณเพิ่มเข้ามาให้ นะครับก็มีวิธีหนึ่งที่ทางท่านนายก หลายๆท่านเนี่ยได้เรียกร้องเข้ามานั่นก็คือการเร่งรัดกระบวนการการโอนถ่าย นะครับถนน ที่เกินกำลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะดูแลได้เนี่ยกลับไปให้กับ กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมเป็นผู้ดูแลแทนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถดูแลถนนหนทางของเราได้ดีขึ้น นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อถนนพังเนี่ยคนที่โดนตำหนิ ก็คือทางท่านนายกก็คือทางสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลและส่วนจังหวัดต่างๆไม่ใช่ว่าไม่อยากซ่อมไม่อยากทำนะครับแต่ว่า มันไม่มีงบประมาณที่จะทำจริงๆขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับคุณขจิตชัยนิคม